มาดูการชนงาของแฝดอ้วนผอมจอมซนของเราครับผมโอ้โหหล่อมากเลยครับผมและมาดูการเดินขบวนของน้องดาวนะครับผมโอ้โหดูมีสง่ามากเลยครับผม ดูชุดที่น้องดาวใส่นะครับผมอุ้ยเข้ากับแสงอาทิตย์แล้วสว่างมาก ผมคนคุมงานนะเนี่ย
โอ้คนคุมงานจี
โอ้
คนคุมงานขอหมวกแน่
ทีมงานขอหมวกแม่ติ
เอา
ขอบคุณค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปอนมาถึงสีซอย
ถอนมา
ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้ายอะไร
อ้อย
อ๋อใช่
อาหารช้าง
อาหารช้าง เอาอ้วนถือ สี่สียกให้ถือ ถือถือสีเนาะเพราะเห็นสั้นเลย ถือนี่เอานิ้วก้อยไว้ข้างล่างน้ำ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
<laughs>
สู้ไปสู้หน่อยสิ
สู้ไม่สู้
เอาไปหยังบักนัดเขาติ่ง
สูงชักนะ ไม่รู้เขาไม่รู้
เออเขามีบักนัดหลายอยู่ โอ้มันต้องไม่ต้องมาขึ้นรถไปสา
เนาะ มันอยู่ติดกันแล้วมันเจอกัน
เออ
มันเจอ กดจะจับก็ไม่ได้
ต้องเอาไปหมดเลยเหรอ
ไม่เอาไปก่อน
เอา อ้อย ไป เขาเห็นอย่างยายไปบอกหันไปดูหันไปดูหน้าบ้านเรา พี่หน่อยไปไหน คลิปนี้จะจะยาวๆหน่อยนะครับก็จะถ่ายตอนแห่ให้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ช้างก็เริ่มทยอยขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราก็ยายอ้อยนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ยายอ้อยเขาเอิ้นอะไรนะ แยกอ้อยเพื่อจะให้ แยกเสบียงครับเพื่อจะให้ช้าง ที่มาแห่ร่วมแห่งานได้กินกันนะครับจะได้ไม่แย่งกัน
ไปนั่งน้ำรถซื่อๆอยู่เนาะฉันจะไปหูน้ำเธอ
ห้ามร้อนนะครับทุกคนห้ามร้อน อย่าใช้ร่ม นั่นเครื่องรถบนรถไงนั่นไงซี่แกแดอยู่นั่น ยายเลย
อะไรหนูปอน
ถ้าเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
คนทำงานเห็นพ่อหมุนทำนะนี่
เรามันทำไมไม่ตะเขียนเลยวะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ทำไมแค่แน่ ก็มีแค่แน่อยู่ตัว
นี่ทำแบบนี้ค่ะจะดูสวยนะคะแก๊ส
เอาเลยค่ะเอาที่เธอสบายใจ
เสื้อกับพยูฝากคุณอะไรเต็มนะคะ
โอ้แม่มาประทับยุ่นหลังอ้อย โอ้ย
แล้วก็
เมื่อยน้ำเลย เขาประทับยุ่นอ้อยมันดีน้ำเลยนี่ พี่หมูเธอทำไมไม่เอาหมวก เขาเพียกให้ฉันว่าฉันมาอยู่ฟังเขา
บอแมน ยามจังสี่เขาบ่เอาหมวกเด้อ
จากพี่ปานีร่วมบุญกฐินวัดละหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
สาธุขอบคุณค่ะ
เขาบอก
เดี๋ยวเวลาเขาหดไปอันนี้เดี๋ยวเวลาเขาสิมาเขาก็ มันเปิดน้ำน้ำ
เอาทิ้ง
ครับตอนนี้ พ่อพ่อควานแม่ควานก็เริ่มทยอยเอาช้างขึ้นไปข้างบนนะครับ ชิมก่อนชิมก่อน ดู
กินเลยกินเลยค่ะกินเลย
กินเลยครับกินเลย
อะไรกินเลย
เทสก่อนเทสก่อน
ได้กินได้
เออครับ ดูครับ โอ้โหอันนี้ขนาดยังไม่เริ่มนะครับดู มีคนเอาไปเทสก่อนคนละมัดสองมัด โอ้โหดูแล้วก็มีคนหดน้ำไม่หน่อยครับรดน้ำไว้
โอ้ก็จะมาท่านดอก
ดาวไปแล้วครับหนุนครับดาวไปแล้ว น้องดาวไปนู่นแล้ว ทยอยขึ้นไปกันเรื่อยๆนะครับ ดู ให้เล็บให้เล็บกับน้องดาว นี่ นี่ นี่ครับ อ้อยก็จะเรียงไปแบบนี้ เรียงไปสองฝั่ง โอ้โหสวยมากครับสวยมากเรียงกันสองฝั่งแบบนี้นะครับ
อู้อู้อู้ไทยแบบว่าดูดู ทีมช้างก็เริ่มเดินไปกันแล้ว
นี่ยังฟังลบได้นะ
บรรยายน้ำเล่บรรยาย
ช้างเขาเริ่มรับประทานนะครับ
ยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ
อันนี้สวนหญ้าน้องดาวนะครับที่พวกผมมาตัดทุกวันนี่แถวนี้เลยครับ โอ้ยถึงแล้ว มีต้นกล้วยครับต้นกล้วยเออ ต้นกล้วยที่ปลูกครับ เริ่มเติบโตแล้วน้องดาวจะมีกล้วยปลูกเองกินแล้ว แล้วกล้วยอยู่ไหน ดาวอยู่ไหนนะ อุ้ย นี่ไงน้องดาว อยู่นี่เองน้องดาวกับพี่เลิฟ อ๊บ
ค่ะช้างมันเยอะน้อง เอฟ ซี ก็เลยแยกน้องดาวกับอ่าเพื่อนผอมนะคะ มาอยู่ตรงนี้นะคะ
ผม
อุ้ยขนาดภาพเบอร์ยังหล่อมาจันว่า ผู้ใดรอกับพญายเลิศหรือเปล่า เฮ้ยพญายเลิศกับเต็มยศนะคะ เอฟ ซี มันนี่เบิ้งแน่ผู้ใด เบิ้งพญายเก๊กนุ่งขาได้เลยนุ่งบ่ได้ขาสลบนุ่งบ่ได้ก้นยาวพวก มันนุ่งบ่ได้มันสูงตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ผ้าไหมแท้
ที่สมัยเลยมัน
ไหมแท้เลย
โอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าหล่อจนเบอร์พี่ประทีปมา พูดจะเบาอีกพี่ประทีปกระได
ฮะ
อุ้ยเรารักลูกเขาชัดไปชัดเราก็ต้องดูค่ะพี่กินบอก ใช่แล้วค่ะพี่กิน ต้องดู เพื่อนเลิฟออกงานคู่กับ น้องดาวไหนไหนต้นง่าเบิ้งพี่เลิฟไปทั้งคน
เป็นตกหน้าเลย
ชุดละ
ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่รถด้วย
ดาวอ้วนออกตะวันเลิฟ
ไปเบิ่งเลิฟน้ำสุดเลย
เฮ้ย
ไอปอกหน้าน้ำ
คิดแล้วก็นี่
ปอกหน้ามาเลยเริ่มที่ปอกหน้าบอนี่ใส่อันที่เกลือเจ็บปอกหน้าตอนนั้นไปให้ยุติเดชขึ้นมาใส่ แล้วเขาไปใส่ใส่ใส่หันต้นหน้ากันเบิ้ง
ขึ้นมาบู๊หลับขึ้นอะไร
โอน
ขึ้นอยู่บ่ หาไปจะได้เสมอกันบ่
ตุ้งวะเคยงามบ่
ฮะ
ฟังไหน ไปหาพี่พี่ว่าผมพี่นาไปหาพี่ว่าหน่อย
อืมดู
คู่กันก็ลูกเลยน่ะ
ไปพูดมา
นี่แหละ เออ <laughs> เออ โอ้โหไหมแท้สวยมากครับ ผ้าไหมแท้นะครับดูชุดน้องดาวครับพี่เลิฟ เออเออ นี่ครับดูขบวนกำลังมา ตอนนี้ก็วุ่นๆกันหน่อยนะครับนี่
คุณ
ไม่แก้
ดูดูดู
ดูว้าวขอแสกกลางหน่อยค่ะ <laughs> นี่ครับ ก็บริการทางโน้นก็มี
นี่ขบวนกำลังมานะคะ ขบวนกำลัง
นี่ครับขบวนเคลื่อนมาแล้วครับ
โอ้รองเท้าแรงมาก
กินน้ำบ่ครับ เอาน้ำไปป้อนเพื่อนแน่นั่น
ขบุนเอาไหม
แม่พ่อแม่หมุนเอาน้ำไปป้อนเนี่ย
ป้อนเลย
ได้ครับน้ำเย็นอยู่ฝั่งพุ่นนะครับผม น้ำเย็นอยู่ฝั่งพุ่นพุ่น
ร้อนที่ได้มาไม่ต้องห่วงหรอกอันนี้ก็เย็นเหมือนกันเย็นใจ
ดูครับนี่โห วัฒนธรรมนะครับ
คือว่าเป็นแล้วถอดเกียร์ขึ้นไม่ค่าเก่าหลาย
แม่แม่เขาจะเอาน้ำฮะ นี่ก็ดีเดี๋ยวบอก
นี่นะครับเป็นหญ้าโรงทานของเราเรามาวางให้ให้นะครับ โอ้นี่เอาตรงนี้แหละเอาตรงช้างงานเนี่ยครับดูนะครับ โหดูความหล่อ ดู
ของโยนแล้วเอาบ่น้ำ
สวยมากครับ
หยิบเลยจ้าบ่ได้แล้ว
ดูดูโอ้โหดูขบวน
เออเธอ
ขบวนยาวเหยียดเลยครับ
เด้อ
โยนในคนนี้ฝน
ยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะครับดูดูดู
นี่ลม
นู่นดู
คนโยนกับเสีย
โอ้โหช้างน่าจะร้อนก็ได้น้ำเรานะครับบรรเทาได้เราเปิดน้ำ
เออ เออ
ไอ้ทุกคนในฝน
ไอ้ขนมมันเอาเชิญฝนใช้วิธีนี้แล้วเหรอ รอดตาย
น้ำน้ำ
อู้สร้างหลายตายาก สูยสูยบอกออกจากแต่เป็นยัง
ชิมหน่อยครับชิมชิม ชิมให้เบิ่งนะครับแซ่บบ่
ชิมเลยชิมเลย สี่สิบ
เยอะมากครับสองร้อยกว่าเชือก
นะครับ ขนมน้ำครับ
นู่น
โอ้สั่งหลายประเทศ
โอ้โหดูครับ
อันนี้ยังไม่หมดนะคะ พอน้ำอันนี้ก็ระวังให้เด้อก็ละ พอเองเด้อ แม่
เอาน้ำมาครับ เอาขวดหนึ่ง
ลาลาทางลอยเด้ออันลาพื้นเจมองรับเด้อมันไม่เย็น
เย็นอยู่ฝั่งซ้ายครับน้ำเย็นอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
เอาอีกไหม
ขนมมาไหมนี่
นี่ รถมีอยู่แต่ไม่
ฝากบ้านดาวด้วยนะครับ
เอาเอาเอาฝน
นะครับ
ไม่เอาเถอะเด้อ ก็แล้วเออ
ดาววิไสวะ
ได้อยู่ขบวนสุดท้ายแน่นอน กำลังทยอยมานะ
น้ำอยู่ฝั่งนู้นด้วยลูกเด้อ
ยังไม่หมดเลย มันหลายอยู่มันเน่าอยู่
น้ำเย็นและขนมน่าทานก็อยู่ฝั่งนู้นอันนี้มันน่าเป็นเฉพาะมวล เออนั่น
ทางนู้นจะไล่ก็ออกไปยื่นข้าวขุนเนี่ยเป็นยังโดดเวลาเขาจะเอาของมัน
น้ำฮอน
บ่ถ้าขุนก็หง
เอามาว่างจอกแน่นอน
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง นู่นมูให้จะโคตรเอดานะแน่นอนโยนบื้นมาประเก็บเนาะ
มันจะไม่คิดลง
โอ้ก็ลงไปวะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเราจะ
แล้วก็เสือ
ถ่ายป่า
ฝนเดี๋ยวจะ
ถ่ายเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่ามันยาวมากเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ เราถ่ายเป็นระยะ มาแล้วครับมาแล้วแดดอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ
น้องดาว
โอ้โห
เลิฟ
เออ
อันนี้พี่น้องดาวนะคะน้องดาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
ดาวกินยังลูก
แล้วเราก็จะตามติดน้องดาวไปนะครับทีนี้
ไอ้ดาวเนี่ย
โอ้โหดู
โอ้ยดูดูดูนะคะ ลงทานน้ำเฮาบุญบันบุญบันน่ะ มวนหลายปันสงสารเลยพี่น้อง
โอ้โห สนุกกันมากนะครับวันนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ฮะ
ดูครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
ของเราร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้โห
รอร้อนไหมลูกร้อนไหมคะ สู้ไหมครับ
โอ
สู้ครับสู้ค้รับสู้ครับโอ้โหสุดหล่อของเรา
โห ดูชุดชุดเข้าแดดสวยมากสีชุด
มีไปก๊อกด้วยนี่
เดี๋ยว เต็มเลยนะครับ
น้ำให้ลูกเล่นน้ำเขา
มาแล้วครับ มาแล้ว ผมให้ดูอีกมุมหนึ่ง โอ้โห ดูครับ ดู ดูหมูดาวของเรา โอ้ยไงขบวน สีสะท้อนแสงวิ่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 งเลยนะครับดู ครับแล้วก็เป็นกระบวนที่เหลือ ดูครับโอ้ยเหลือยังเหลืออีกยาวนะครับ ยาวมาก นี่พอเสร็จแล้วก็เก็บของช่วยกันนะครับ เก็บขยะ เก็บขยะ เอามากินน้ำแน่น้ำ
น้ำของเราเหลือนะคะตอนนี้เรากำลังเก็บออกจากถังเพื่อจะเอาไปแจกด้านหน้าอีกนะคะไปต่อเนื่องนะคะ
อ๋อ
พร้อมกับขนมนะคะที่มันเหลือ
โทรศัพท์ พี่บอล โทรศัพท์ข้างไหนมี TikTok เหรอเปิดให้ไลฟ์เล่น
มันแจกไม่ทันเมื่อกี้มันแจกไม่ทัน
ใช่ไหม
เมื่อกี้แจกไม่ทัน นะคะมีอ่าทั้งอ่าทีมงานของอบจและก็ของสวนสัตว์นะคะมาช่วยเราแจกด้วยนะคะเมื่อกี้ยังไม่ทันนะคะเพราะว่าช้างมันหลายเชือกนะคะมันเข้าไปไม่ทั่วถึงนะคะส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไปแจกเพิ่มอีกเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันเก็บขยะนะคะจี
ดูนะครับนี่ เราจะไปแจกข้างหน้าอีกนะครับ
ผล ไอ้หลังพี่โดะ
ดูครับ เอ้าสั่งเสือกหนึ่งก็อยู่นี่ ครับพอแห่เสร็จ พอทุกอย่างเสร็จเราก็จะมีขยะพวกขวดน้ำพวกอะไรนะครับ แล้วก็จะกวาดครับเก็บเศษขยะ เศษอะไรนะครับเนี่ยดูกวาดกองไว้แล้วพวกผมก็จะเก็บ แล้วหน้าบ้านเราก็จะสะอาดดูครับไม่มีเศษแก้วเศษขวดที่เรา อ่าทำโรงทานกันนะครับไม่มีแล้วนะครับดูว่าเป็นถนนสะอาดสะอาด น่าจะสะอาดกว่าเพื่อนเลยมั้งดูครับนั่นก็จะมีเศษอะไรหน่อย แต่หน้าบ้านดาวก็จะ ไม่ให้ใครว่าได้นะครับ เราตัดภาพไปตอนเสร็จเลยครับ เราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ โรงเรียนอนุบาลช้างโขงครับหน้าโรงเรียนของเราดู ดูพอทำเสร็จแล้วก็จะประมาณไม่มีเศษแก้วเศษอะไรแล้วนะครับไม่มีเศษครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับ พี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม